อ๋อ
น้ำน้ำเขาเพื่อ
ฝนตกน้ำท่วมเดือนตุลา อืม ผู้น้ำท่วมทางท่วมเขาเขาเบิด เขาเขากำลังอันนี้ เขาเขากำลังถอกพูนเบิง บ่เห็นทางเลย เอ้ย
อุ้ยไปล้างรถ
พอดีเลย เบิ่ง
อ๋อบอกยางแห้งเลยที่นี่บ้านนี้อยู่บักโน่นเลยที่นี่
แม่น อุ้ย บ่เชื่อ ก็ต้องเชื่อ เขาตีนี่นี่ฝนตกแบบนี้เขาลูบเขาเอิ้นฝนตกเขาลูบเขาผู้ เออ มีกองเลย
บ่มีลมดอกตกงามอยู่
โอ้งามอยู่
ป๊าด
ป๊าดแนมเข้าไปในหมู่บ้านน้ำท่วมซอย น้ำมันนี่ แต่ว่ามัน เป็นน้ำระบายลงทง โอ
เฮ้ย้
ย
รถเฮาคือต่ำแท้
โอ้ย
รถดับอยู่